ลบขีดถูกค่าต้องให้เขาเซ็นกำกับแก้ไขนะคะ พนักงานการเงินทุกคนตรงนี้ขาดไม่ได้เลยในเรื่องของความละเอียดรอบคอบนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ถ้าหากว่าพนักงานการเงินไม่มีตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเสียหาย อาจจะทำให้เราเรียกว่าเจ็บตัวได้นะคะ เราอยากเจ็บตัวไหมคะ ไม่อยากเจ็บตัว เพราะฉะนั้นน้องๆต้องมีความละเอียดรอบคอบนะคะในการทำงานเล็กๆน้อยๆในพนักงานการเงินจะต้องดูทุกอย่าง แม้แต่สตางค์เดียว ก็ขาดหรือเกินไม่ได้นะคะในการทำบัญชี เพราะฉะนั้นพนักงานบัญชีเนี่ยได้งบการเงินออกมาใช่ไหมคะ เรียกไหมต้องเรียกออกมาตรวจให้ตรงกับเงินสด ถ้าไม่ตรงเราก็ตั้งไว้เป็นเงินขาดเงินเกินถูกไหมคะ แม้แต่สลึงเดียวเหมือนที่พี่นาบอกคือไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีความละเอียดรอบคอบตัวต่อไปตัวอะไรจ๊ะที่รัก รอเรือรอเรือเรื่องอะไร รับผิดชอบต่อหน้าที่ เมื่อกี้เรามีอะไรแล้ว ซื่อสัตย์สุจริต อันที่สอง ดังๆค่ะ อันที่สามรับผิดชอบต่อหน้าที่ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญของพนักงานธนาคารเหมือนกัน ได้เวลาเปิดต้องมาเปิดไหมคะ เราอะต้องมาก่อนที่ลูกค้าจะมา สมมุติว่าอย่างพวกพี่ทำงานกัน บอกว่าธนาคารเปิด 8:30 ใช่ไหมคะ แต่พวกพี่จะมากันตั้งแต่ 7:30 8 โมงมาทำอะไร เรามาเตรียมเงิน มานับเงิน มาเตรียมเอกสารให้ลูกค้า มาดูซิปากกาครบไหมคำเปิดบัญชีมีอยู่เพียงพอไหม ใบฝากเงินใบถอนเงินที่ลูกค้าจะต้องใช้ ดินสอปากกาที่จะต้องใช้หน้าเคาน์เตอร์ก็มีไหม อันนี้น้องๆกลับไปนะคะ หน้าที่ของเราทุกคนก็จะต้องทำตรงนี้เหมือนกันนะคะในส่วนของพนักงานแต่ละคนก็มีความรับผิดชอบอยู่แล้ว ผู้จัดการก็มีลายของตัวเองว่าจะต้องรับผิดชอบอะไร ผู้ช่วยผู้จัดการจะทำอะไรนะคะ แล้วก็พนักงานบัญชี พนักงานการเงิน พนักงานต้อนรับนะครับ น้องรักเป็นพนักงานต้อนรับนะครับ เดี๋ยวกลับไปน้องรักจะบอกเลย สวัสดีครับ เชิญเพื่อนๆมาใช้บริการนะครับ ธนาคารของผมนะครับ แล้วก็น้องรักก็จะจัดเตรียมเอกสารไปให้เพื่อนใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ ใช่ไหมคะหน้าที่นะคะนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ก็ถ้าหากว่าเราไม่รับผิดชอบลูกค้ามาถึงและมาใช้บริการและพวกเรายังโอ้โหยังไม่พร้อมเลยไอ้นู่นไอ้นี่ก็ไม่ทำข้างในธนาคารวุ่นวายส่อไปถึงภาพลักษณ์ที่ไม่ดีไหมคะ ไม่ดีลูกค้าบอกว่าถ้ามีคู่แข่งเขาก็แข่งไปใช้โรงเรียนอื่นและไม่มาใช้ของเราแล้วเพราะว่าแหมธนาคารนี้ทำไมไม่พร้อมเลยนะคะ ทุกๆสิ่งทุกอย่างเนี่ยพวกเราจะต้องช่วยกันนะคะต่อไปตัวต่อไป ตัวอะไรสอเสือสอเสืออะไรดี สามัคคีคือพลัง สำคัญไหมคะสามัคคี สามัคคีเพราะว่าเรื่องของทีมเวิร์กสำคัญนะคะ วันนั้นที่เพื่อนๆออกมาแชร์ประสบการณ์กันพี่นาจำได้ บางคนบอกว่าเป็นผู้จัดการ เวลาพนักงานบัญชีไม่อยู่ทำยังไงคะ ไปทำหน้าที่แทนพนักงานบัญชี พนักงานการเงินไม่อยู่ไปทำยังไง ไปทำหน้าที่แทนพนักงานการเงินนะคะทำหน้าที่แทนต้อนรับทุกคนนะคะ สามารถที่จะทำงานแทนกันได้ แสดงว่าทีมเวิร์กของเราเป็นยังไงคะ ทีมเวิร์กเป็นยังไงคะ ทีมเวิร์กของเรามีความสามัคคีดีสามารถแทนกันได้นะคะ